ขอขอบคุณ Hello Solar Monkey Direct อ้าปากค้างสตูดิโอ สวัสดีครับโชคดีมีชัยภูมินะฮะกับอาจารย์โอนะฮะวันนี้เราอยู่ที่นนทบุรี
สวัสดีครับ ครับ ครับ ใช่
อ่าเรื่องราวนี้ไปตามดูได้เลยใน The Sixth Sense คนเห็นผีแต่บอกเลยครับว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเขาเรียกว่าชัยภูมิ
อือฮึ ใช่ เสีย
พังเลยแล้วกัน
ใช่
อ่ะสิ่งที่เห็นตอนแรกเลยอาจารย์โอ บ้านหลังนี้หันหน้าทิศอะไรครับ
อ๋อ ถ้า คือหน้าบ้านทางนี้นะพี่เจ
อืม
อ่า เรามองทางนี้
อันนี้คือตะวันออก
อ่า ตัวนี้จะเป็นออกเหนือ
ออกเหนือ
อ่า ข้างหลังก็จะพิง
ครับ
แล้วก็มีตกใต้
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านหลังนี้ถ้าจะมีผลกับคุณแม่
อ่า ใช่
ตอนนี้คุณแม่เป็นไงฮะ
ก็เจ็บออด ๆ แอด ๆ เกี่ยวกับเรื่องปวดเมื่อย
อ่า
อ่ามด
ข ขา
มดลูกอะไรต้องวาง
ค่ะ
อ่าฮะมีอะไรอีกที่เราต้องเจอ
โอ้ทีนี้แล้วเสือขาวเนี่ยขยับ
ครับ
ในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเลือดตกยางออก
อืม อืม
อ่า แล้วก็เรื่องของความรุนแรงไม่ถูกกัน
ครับ
จนถ้าขยับเยอะๆเนี่ยต้องระวังนะพี่เจ
อือฮึอือฮึ
เรื่องของการเสียชีวิต
ครับ
อ่า หรือว่าโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยหนักๆก็จะเข้ามา
อืม
โรคประหลาดโรคแปลกๆอ่า
ครับ
อาจจะเฉพาะด้านบ้านหรือโซนนี้นะ
อ่า
อ่า ก็จะเข้ามา
มีไหมโรคประหลาด
มีค่ะ
อือฮึก็เป็นกันหลายคนในบ้าน
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะคราวนี้ฮะเงินทองเป็นไงบ้านหลังนี้
อือหือเจอกำแพงอยู่ข้างหลังเลยหน้าบ้านอยู่นี่
ครับผม
แล้วไม่รู้จะเอาโชค
อืม
โชคมาทางไหน เพราะทุกอย่างถูกบังหมดพี่เจ
ครับ อืม
อืม บังโชคบังลาภหมดเลย
ครับ
กระแสมันไม่เข้า
อืม
อีกอย่างหนึ่งบ้านหลังเนี้ยต่ำกว่าพื้นถนนเนี่ยประมาณสักเมตรหนึ่ง
ครับ
อ่ะฮะ งั้นพลังหยินน่ะมันจะเยอะ
อืม
คือถ้าบ้านต่ำถนนน่ะมันไม่ดีอยู่แล้ว
อ่ะมาดูเลยครับคำว่าบ้านต่ำกว่าถนนนะครับนี่คือถนน
นี่ดูได้เลยฮะ อือฮึ
แล้วก็ค่อยๆลงมานี่นะอันนี้ทำทำถนนเข้าบ้านเนี่ยเป็นพื้นเดียวกัน
ใช่
แต่ตัวบ้านครับลงต่ำลงไปนี่ผมวัดได้เนี่ยน่าจะประมาณเกือบหนึ่งเมตรนะที่ต่ำลงไปบริเวณนี้อ่ะอย่างที่เห็นนะฮะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยบ้านหลังนี้เนี่ยเข้าประตูฝั่งนี้อ่ะ
อือฮึ ใช่
ใช่ค่ะ
กล้องเห็นอยู่นะเป็นประตูฝั่งนู้น
ค่ะ
อือฮึ
แล้วอยู่ๆครับประตูมาอยู่ด้านนี้แล้วมีทั้งสแลนมีทั้งอะไรไม่รู้ขวางอยู่หน้าบ้านไปหมด
อืม รก รก รกเขาเรียกว่ารก
เออส่งผลยังไงพอมีของขวางแบบนี้อาจารย์โอ
จริงๆก็คือถ้าศาสตร์ความเชื่อของฮวงจุ้ยเนาะ
ครับ
หน้าบ้านมันจะต้องโล่ง
อ่า
อ่า แล้วก็ต้องสะอาดเลย
อ่า
ไม่งั้นอยากได้โชคได้ลาภไหม
ครับ
คือหน้าบ้านเหมือนปากเรา สิ่งดีๆจะเข้าทางบ้านแต่เวลาเอาอะไรที่ไม่ดีมาไว้หน้าบ้านน่ะ
อืม อืม
สิ่งที่ไม่ดีมันก็เข้าบ้านเรา
อ่า
อ่า นี่คือศาสตร์และความเชื่อของฮวงจุ้ย
อ่า ถ้าสมมุติมีเศษอาหารอยู่เต็มปากอยู่แล้วเราจะกินของดีเข้าไปก็ไม่ได้ติดไปหมดเลยอ่าเพราะฉะนั้นต้องเคลียร์ของสกปรกออกไปก่อน
ใช่ อืม ใช่
อ่ะ
แล้วเปิดให้โล่งด้วย จริงๆแล้วนะ
อืม ครับ
ยิ่งมีสภาวะอยู่เนี่ย กำแพงเนี่ย
อืม
ตรงนี้เรายิ่งปิดไม่ได้เลย
ครับ
ต้องให้พยายามให้หยางมันเข้าหรือแสงอะไรที่ต้องรับมาให้ได้เยอะที่สุด
อ่า
เพราะมันไม่มีระยะห่าง
ครับ
อ่า ก็ต้องเข้าใจ
อ่ะคราวนี้บ้านเนี่ยเมื่อก่อนหันหน้าทางนี้เนาะ
ค่ะ
หันหน้าทางนี้เปิดประตูทางนี้
ค่ะ
แล้วพอตอนหลังย้ายมาเปิดประตูทางนี้
ค่ะ
อ่า
กลายเป็นบ้านหันหน้าทางนี้ทันที
ใช่
ถูกไหมอาจารย์โอ
ใช่ใช่
พอหันหน้าไปทางนี้เสร็จปุ๊บสิ่งที่เสียเลยอย่างที่อาจารย์โอบอกไปหู
อือฮึ นี่ขยับ
นี่เข้ามาดูครับไปหูคือขวามือ ผมจะอธิบายให้ทุกคนอาจจะเอาไปจัดของตัวเองได้ส่วนหนึ่งนะครับ
อ่านี่ไง
อันนี้สกปรก
อือหือ
รก
วัชพืชขึ้น
วัชพืชและฉ่ำแฉะเวลาฝนตกคุณจะเห็นไหมฮะมีน้ำขังฉ่ำแฉะอยู่เสร็จแล้วที่บอกว่าไปหูขยับคืออะไรอาจารย์โอรถวิ่งครับ
โอ้โหเนี่ย รถวิ่ง คือกระแสมันมาจากทางเสือขาว
อ่า
เสือขาวมันจะผ่านทางเสือขาวมันจะผ่านทางนี้
ครับ
อ่าก่อนเข้าบ้านเราเพราะนั้นเสือมันจะขยับตลอดเวลา
อืม อ่ะ
อ่าบวกกับบ้านเราเนี่ยต่ำ
อืม
แล้วดินเนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยมันช้ำแฉะ
ครับ
งั้นต้องระวังเกี่ยวกับโรคประหลาดโรคแปลกๆพี่เจ
อืมอย่างที่บอก
อย่างที่บอกเลย
อุบัติเหตุ
อืมอุบัติเหตุด้วย
มีไหมกับคุณแม่
เคยเกิดอ่า ก่อนหน้านี้เคยเกิดรถรถแม่ล้มแล้วก็จะมีลื่นในบ้านประจำ
ครับ
อืม
อือหือเนี่ยคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ
อ่า
คราวนี้ครับสิ่งที่เกิดอีกอย่างหนึ่งพอหันหน้าไปทางนี้นั่นก็คือมังกรมังกรอยู่ไหนครับ
นู้นฝั่งนู้น
ไปดูผมจะพาไปดูฮะ เหมือนเดิมเลยคุณเตย
วัชพืช
วัชพืช
อืม
ค่ะ
นี่อ่ะเสียแล้ว
ค่ะ
อ่า
มังกรเราเสีย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันต้องปรับ
อืม
ปรับใหม่ให้สะอาดดูดีแล้วก็ต้องโล่ง
ครับ อืม
เพราะหน้าบ้านเรานี่นี่กำแพงขวาง
ครับ
ค่ะ
โล่งไปหมดเลยถ้าสมมติว่ามันต่ำเนี่ย
ผม อืม
ทำได้คือการที่ต้องเอาดินหรือปรับให้อย่าให้มันให้สูงขึ้นมาอีกนิดนึงปรับให้มันเรียบ
อืมฮึ ครับ
เอาหินมันลงอะไรก็ได้
ครับ
อ่าแล้วก็ไปนู่นเลยรอบ รอบไปถึงหลังบ้านจนออกมาโผล่ด้านเนี้ย
อ่า ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็จุดที่เสียนั่นคือตะวันตกเฉียงใต้
ใช่
นี่ครับ
ครบรอบ สิบ ปี The Sixth Sense คนเห็นผีกับเสื้อรุ่นใหม่ที่เราตั้งใจทำมาเพื่อ เอฟ ซี ทุกคน เนื้อผ้าเกรดพรีเมียม cotton อย่างดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ พิมพ์สกรีนด้วยระบบ ดี ที จี เพื่อความทนทานสูงสุด ทรง oversize สวมใส่สบาย และคุณภาพดีขนาดนี้ในราคาเพียงตัวละ แปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น มีตั้งแต่ไซส์ M L เอ็กซ์ แอล ไปจนถึงไซส์พิเศษอย่าง สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล และ สี่ เอ็กซ์ แอล กันเลยทีเดียวครับถึงใส่แล้วจะกันผีไม่ได้ แต่รับรองว่าได้ความเท่แบบสุดๆ เพราะคุณจะได้ร่วมสนับสนุนรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีของเราให้ได้ไปต่อครับ สั่งซื้อแบบ pre-order ได้เลยทาง คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่นี้ หรือ add ไลน์มาที่ แอท ไซน์ The Sixth Sense ได้เลยครับ
ถ้าไฟมันแพงอยากจะติดก็พยายามหาข้อมูลสุดท้ายลูกสาวส่งข้อมูลมาให้ยี่ห้อนี้เลยฮัลโหลโซล่า โอ้ยเดือนหนึ่งก็ประมาณหมื่นสองอะมีพีคสุดช่วงเดือนเมษาเกือบหมื่นห้าโอ้ยคุณก็ดูตู้เย็นเนี่ยนะสามบานสี่บานก็แอร์อีกร้านอาหารที่เราทำอะกลางวันก็จะเปิดแอร์ให้ลูกค้าไงนี่ค่าไฟไม่ไม่ใช่ว่าแม่ใช้เฉพาะในร้านนะแม่มีเครื่องซักผ้าอีกนะวงจรปิดห้าสิบกว่าตัวรอบอาคารค่ะสิบตึกเนี่ยเพราะว่าเราเป็นสำนักงานนิติบุคคลด้วย เจ็ดพัน เจ็ดพันกว่าบาท นี่บิลไฟยังอยู่เนี่ย แต่ลูกสาวเขาการันตีมาว่าถ้าแม่จะติดแม่ติดกับพี่เขา ติดตั้งแค่สองวันเสร็จอะตู้ไฟข้างบนน่ะนะคะเขาเรียงสวยงามมากเลย มีหลายคนมาถามนะคะว่าติดโซลาร์เซลล์แล้วเป็นยังไง เขาอยากจะติดบ้าง เราก็ถามเขากลับว่าคุณอยากประหยัดไฟไหม ถ้าคุณอยากประหยัดไฟ คุณก็ติดประหยัดจริงๆ ติดเถอะฮัลโหลโซล่า
ห้องครัว
อ่าโอ้โห
เดี๋ยวกล้อง insert เอาละกันนะ
อือฮึ
ห้องครัวเนี่ย
น้ำท่วมบ่อย
เป็นยังไงครับ
น้ำท่วมบ่อยค่ะทุกครั้งที่ฝนตกน้ำก็จะท่วม
น้ำท่วมบ่อย อ่าฮะ
เพราะว่ามัน อ่า พื้นที่มันต่ำ
ครับ
มันก็เลยจะเนี่ย แล้วก็รวมกับน้ำมันที่ของทอดของแม่
อือฮึ อือฮึ
อ่า
อ่า
อ่ะ อาจารย์โอลองอธิบายหน่อย ถ้าฝั่งมังกรสกปรก
ที่จริงนะเนี่ยฝั่งมังกรเนี่ยต้องการความเคลื่อนไหวพี่เจ
ครับ
แต่ความเคลื่อนไหวเนี่ยมันต้องอยู่ในเรื่องของระบบความสะอาด
อืม
ทำอะไรต้องสะอาด
ครับ
ถ้าทำครัวก็ต้องสะอาด
อืม
อ่าแล้วเราก็ไปแก้ระบบดาวอะไรต่างๆแต่ถ้าเกิดสกปรกเมื่อไหร่นั่นแหละจะเป็นข้อเสียและโชคลาภ
ครับ อืม
จะไม่เกิดขึ้นเลย
ครับ
การเงินแล้วก็อาจจะมีระบบความความเสียหายละ
อืม
เงินก็ได้ยากเพราะถ้าเราทำธุรกิจหรือมาทำอะไรฝั่งเนี้ย
อ่า ครับ
ถ้าอยากได้ได้เงินเข้ามาช่วย
อืม
ต้องสะอาด
อ่า
ขยับดี
ครับ
อืม
คราวนี้ขยับขยับทุกคนก็จะบอกว่า โอ้ย ทำงาน ทำงานงาน
อืม
งาน อ้าว ทำไมเงินไม่มา ก็มันมีแต่งาน
อ่า
แต่เงินไม่ตามมาด้วย
ใช่
ขยันแทบตาย ขยันยังไง เจ้านายก็ไม่เห็นค่า
อือฮึ
ขยันยังไงก็ไม่มีคนซื้อของกินเพราะว่ามันไม่มีโชคลาภ
อือฮึ
อ่า นึกออกไหม
ค่ะ
คุณแม่เป็นอย่างนั้นไหม
เป็นค่ะ ตอนนี้สภาวะนั้นอยู่
สภาวะนั้นเลย
ค่ะ
อือฮึ
อ่าฮะ นี่ไง เห็นไหม
ก็ต้องต้องเก็บหมดเลยนะเนี่ยรอบบ้านดูสังเกตได้เลย
ครับ แต่อันนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าในส่วนของเรื่องชัยภูมิเนี่ย
เนี่ย
ทุกคนเอาดูเอาไปดูเนี่ยไปปรับใช้ได้นะ
อ่าพื้นฐาน
เป็นการปรับแบบพื้นฐานเพราะว่านี่คือเบสิกที่ที่สินแสแทบทุกคนจะต้องรู้
อือฮึ อืม
แต่มันมีรายละเอียดยิบย่อยอีก
ใช่
แต่เปลี่ยนแค่นี้ก่อน ถ้าคุณคิดว่ามันดีขึ้น คราวนี้ด้านหลังอาจารย์โอ
ใช่
เมื่อกี้เราเดินไปดูแล้ว
อือฮึ
กลายเป็นด้านหลังของบ้าน
อ่าก็มันก็จะมีสภาวะของบ้านร้าง
บ้านร้าง
บ้านร้าง ก็คือสร้างไม่เสร็จค่ะ
อืม
ผู้รับเหมาของ คือหนีทุก หนีทุกเจ้าอะค่ะสร้างไม่เสร็จ
อืม ครับ
โกง ทิ้งงาน
อืม
ค่ะ แล้วก็ก่อนหน้าเนี้ย ก่อนที่เจ้าของบ้านเขาจะมาอยู่ ก็คือคนที่อยู่ก็จะมีปากเสียงกันตลอด
อือฮึ อันนี้เนี่ย ถ้าคิดอีกแบบหนึ่ง ถ้าตรวจชัยภูมิกันจริงๆมันอาจจะ
อันนี้มันต้องดูองศานะแต่เดาตกของหวังแล้ว
เสียทั้ง
ใช่
ทั้งแผง
ทั้งแผงเนี่ยแผงนี้หมดเลยเพราะว่ามันตกอาจจะตกองศาที่ไม่ดีไปทำให้บ้านร้างหรือคนอยู่ผู้เช่ามีปัญหา
อ่า ครับ เห็นไหมมันพยายามทำให้มันเป็นหยิน
ค่ะ
คือไอ้บ้านข้างๆก็ไม่มีคน
ค่ะ
อือฮึ
บ้านหลังนี้ก็กำลังจะทำให้เป็นแบบนั้น
ค่ะ
อือฮึ
เห็นไหม เออถ้าเราแก้ได้ก่อนรีบแก้นะ
ค่ะ
อ่าโอเคอือฮึ
แล้วก็เคลียร์ทำความสะอาดทาสีดูดีให้ลมโปร่งโล่งน่าอยู่
อืม ครับ
ค่ะ
งั้นทำเราต้องทำบ้านมีชีวิต
ค่ะ
อืม
เราอย่าไปทำบ้านที่ไม่มีชีวิต
อือฮึ
ตอนนี้บ้านกำลังจะไม่มีชีวิตแล้ว
ค่ะ
ครับ
นึกออกใช่ไหม
นึกออกค่ะ
สภาวะเพราะฉะนั้นบ้านมีชีวิตทำไง
อืม
สีสัน
อ่ามีสีสันสะอาด
อ่ามี ระเบียบสะอาด
อ่าใช่ดูแลวโปร่งโล่งอากาศถ่ายเทได้ดีเนาะเป็น
อืม
ค่ะ
พื้นฐานไว้ก่อนเพราะฉะนั้นลองปรับแบบนี้ดูก่อน
ครับผม
อืม
ค่ะ
อ่ะโอเคมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่ ไม่มีค่ะ ก็คือถ้าสมมุติว่า หันประตูออกทางนู้นได้จริง
ครับ
ๆ แล้วทาง ทางนี้ข้างหลังก็คือ
เคลียร์ให้สะอาด
เคลียร์ให้สะอาดแค่นี้พอไม่ต้อง
ครับ
อืม
ใช่
ทำอะไร
อ่าด้านด้าน
ในครัวใน
ด้านขวาด้านซ้ายนี่ก็ต้องสะอาดให้หมดนะ
อืม
ค่ะ ในครัวก็คือถึงจะเป็นอย่างงี้อยู่ ถึงต่อให้สะอาดแล้ว ครัวก็อยู่ตำแหน่งนี้ได้ถูกไหมคะ
ได้
อ่า
ถ้าหน้าบ้านอยู่ทางนู้น
อือฮึจริงๆอะตำแหน่งที่ครัวอยู่เป็นตำแหน่งที่ดีนะเพียงแต่ว่ามังกรมันไม่ชอบความสกปรก
ค่ะ ค่ะ
โอเคอ่ะมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับผม
ไม่มี ค่ะ
โอเคอ่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์โอมากนะฮะที่มาช่วยเหลือบ้านหลังนี้แล้วก็อีกหลายๆคนที่เอาไปปรับใช้ได้แล้วกันนะครับ
ครับผม อ่ามีหลายๆคนบอกเจอกัน
อ่าฮะ
อ่าบอกก็ไปปรับใช้กันนะ
เอาไปปรับใช้กันได้
อ่าพื้นฐานอืม
อ่าฮะ โอเคอ่ะยังไงวันนี้นะต้องขอขอบคุณ Hello Solar นะครับใครอยากติดโซลาร์เซลล์ก็คิดถึง
ครับ
Hello Solar เลยประหยัดไฟมากๆนะผมบอกเลยตอนนี้ราคาแสนต้นๆเองอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากติดของแท้ของดีและตามตัวได้
ค่ะ ใช่ ครับผม อืม อ่านี่เลย
หลายๆคนเจออะไรรู้ไหมอาจารย์โอ
ครับผม
ช่างที่ติดตั้งหายหาไม่เจอ
อ่าไปไหนล่ะ
ก็ติดตั้งไปแล้วก็เอาถูกไงเอาถูกเขาว่า
อ๋อ
พอเอาถูกเขาว่าเขาบอกรับประกันดูนโอ้โหห้าปีเจ็ดปีผมบอกเลยไม่มีอยู่จริง
ครับ อือฮึ อืม
ไม่มีอยู่จริงเพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณอาจจะตามตัวได้เขาแค่ปีเดียว
อ่า อ่า
หลังนั้นแหละคุณอาจจะหาเขาไม่เจอ
ใช่หายไปไปกลีบเมฆเลย
อ่ะ ถูกต้องเพราะฉะนั้นอ่ะมั่นใจได้นะครับถ้าคุณติดกับ
อือฮึ
Hello Solar คุณตามตัวได้แน่นอนครับ
อ่า ครับผม
อ่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ